แม่นอีหลีบ่ท่านหมออันผู้เพิ่นขี้ให้นี่เคยมาอ้อยเอาไข่นำบ่เฒ่าสุนทร
แม่น
อ้อยเอาไข่ได้
โดย
เอ้าฮู้ว่าเราเฒ่าแล้วยังมาอ้อยเอาไข่นำเรา
ขอขอแน่วะขอไข่มาให้ลูกว่ะ
หากบ่ได้ไปให้ลูกเทื่อ
แม่น
ใช้ว่าอัน อันนั่นน่ะพากระจาดก็แม่นบ่อันหนึงน่ะ
แม่น
เอาแล้วเอาไปยังอะน่ะ
จักอันนี้ก็บ่จัก
คือบ่เห็นไปเฮ็ดในไส
มานะมานี่ไปถามในใช้ผาในกูเบิดอ่ะ ฉันหมอเอาไปแล้วว่ะ
อ๋อ
จักไปขอจักไปชื่อตัวเองบ่ได้ถามดอก แต่เพิ่นขอ
สังกะสีพร้อมเนาะ
แม่น
แม่นเพิ่นบ่นั่นก็ได้
แม่น
มีแต่แนวเพิ่นเอาท่านหมอเอาเบิด ที่ผ่านมาพ่อเฒ่าเพิ่นมีน้ำใจเนาะ
แม่น
เออพี่น้องเอ้ยทุกอย่างท่านหมอเอาไปที่ผ่านมา ได้ยินแม่เฒ่าชาวแตงอ่อนเล่าดอกนี่ก็ได้ก็เลยถามชาวแตงอ่อนโดยตรง
อ่า
ชาวแตงอ่อนเลย อืมจะเปิดภาพขึ้นมาให้เพื่อนเขาได้อ่อนเอ้าชาวแตงอ่อนเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นงูวงงูงู อ๋อติดเถอะ มื้อนี้เพิ่นหยุดเพิ่นว่างเอ้า เฮ็ดหยังนี่ชาวแตงอ่อน
เก็บอันนี้อันนี้
โอ้เก็บบ่ให้มันหกบ่
แม่น
โอ้โอ้โอ้อ่ะเก็บเก็บเก็บ เก็บออกมาอันไว้เนาะ เออ พี่น้องเอ้ยเนาะมาพอดีเห็นเพิ่นนั่นเพิ่นว่างมื้อนี้อ้าว ทักทายสบายดีท่านผู้ชมเด้อพี่น้องเนาะท่านผู้ชมที่เขาเราเปิดทุกท่านพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาลิกับมาเฮือนสาวแตงอ่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเนาะ เบาลิก็รอเพิ่นสีข้าวให้ก่อน แล้วจึงเอามาส่งเพิ่นก็พอดีว่าเห็นเพิ่นเก็บอันนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาได้บอกเพิ่นหลายมื้อแล้วว่าเฮาต้องรักษาความสะอาดเนาะ เพิ่นก็เลยเก็บแล้วก็ เลยอัน รู้สึกว่าเพิ่นนี่ดูกว่าเก่าหลายพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นนี่ สะดวกสบาย ในการทำมาหากินบัดนี้พี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นเก็บมันออกมาไว้ แนวใดมันโหกเหือแหละ เดี๋ยวเบาหลีสิบอกเพิ่นกวาดน้ำมาแล้วพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็มักซอยคนดุพี่น้องเนาะคือท่านหมอน่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าขี้ข้านได้ท่านหมอนะเพิ่นว่าน่ะ เอฟ ซี เว้านะอันนี้เบาหลีบ่ได้เว้าเองนะพี่น้อง เอฟ ซี เว้าเนาะ เอฟ ซี พาเว้า ก็เลยว่าจังซั้นพี่น้องเอ้ขวดเกียรติก็เก็บออกไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ไปแม่ อยากให้เพิ่นกวาดแบบ ไปถมคุ้มนะ อันแบบนี้ก็ได้นี่ก็ โอ้บ่มีพลอยเนาะ อ๋อ เพื่อนเพิ่นก็แน่นหนาอยู่ดอกพี่น้องกำลังสอบเด้ โอ้โอ้โอ้ เออจะเก็บออกมาแล้วก็กวาดล่ะ อ่า ดีบดีเห็นฮอตอันมูลมรดกไปได้นี่ เครื่องของนี่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะมันเหี่ยลง มันเหี่ยลงแถวนี้ เล็กนี่พวกเก็บพวกเสียมพวกอย่างไว้เก็บไว้ขายก็ได้ได้นี่
ไม่
เพิ่นเอาได้เนาะเล็กเนาะ โอ้ อยู่พื้นเฮือนเรามีหลายพี่น้องเนาะ เครื่องของ ขยะขยะ มันหยังนี่พี่น้องเนาะกระตอง กระตองนี่ เอ้าลูกน้านี่ อืม อ๋อ เด้พี่น้อง ถ้าสิซ่อมนี่ก็อยากซ่อมอยากอันอาผ้ากระจาดมาขังนี่ให้เราพี่น้องขังข้างนั้นข้างนี้แล้วก็ให้เราดังไฟอยู่นี่ แล้วก็จะตัดตัวนี้ออกนี่ตัดตัวนี้ออกให้เราดังไฟอยู่นี่แหละเห็นมันเป็นเฮือนครัว อยู่นี่นะพี่น้องเนาะ ปูบ่ปูก็ได้ตรงนี้ให้ดังไฟแล้วก็ให้เราใช้ชีวิตอยู่นี่ว่าตัวนี้นะมุ้งเลยเด้พี่น้องนี่นะ มุ้งเลยเด้ มุ้งทับชื่อได้บ่ได้แม่นได้ว่านั่นนี่พี่น้องเอ้ย จังสีมุ้งทับชื่อนี่นะเห็นมันหัวเราเลยมุ้งทับไปเลย ที่จริงยังใหม่อยู่ เพิ่นให้เพิ่นเก็บนี่ก่อนจังหน่อยแล้วบ่ลีสิสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องเลยเนาะ ดูว่าให้เพิ่นมานั่งเลยบ่พี่น้อง อ๋อเอ้ามานั่งมันเออนั่งนั่งเลยนั่งเลยนี่สิสัมภาษณ์เลยนั่งนี่แหละ ข้าวังเฮ็ดเวียกนี่แหละ เออนั่งเสาใกล้ใช่เสานี่ก็ได้นี่ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้าสบายดีก่อนก่อนอื่น
สบายดี
โอ้หยุดมื้อนี้เนาะ
แม่น
หยุดก็เลยเก็บขยะบ่
แม่น
อืม พังความอยู่เนาะคอยบอกกันเนาะ
โดย
แบบว่าเฮาต้องเป็นคนสะอาดสะอ้านคน บ่เฮ็ดให้หกให้เหื้อโอ้ถ้า
โดย
ถ้ามีพลอยหรือว่าอีหยังก็ยืมยืมยืมพลอยแข็งไม่เท่า ไม่เท่าเตียนเด้อมันกว่านี้เด้อ
โดย
เวลาข่อยมาถ่ายสมมุติมันแบบมันแดดแบบนี้เฮาก็เอาสาดมาปูแล้วเฮาก็ถ่ายแบบนี้นะ
โดย
โอ้เป็นถ้าอยากได้อยู่ว่าอันห้องครัวนี่
จะได้
อ๋อเจ้าดังไฟอยู่กลางเดินไว้นั่นบ่
โดย
บัดเดี๋ยวนี้
โดย
บ่มีบ่อนดังบ่
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยห้องน้ำนะมีแล้วพี่น้องผู้ห้องน้ำนะเนาะ
แม่น
เจ้าใส่อยู่ว่าห้องน้ำของมือนี่
ใช่อยู่
ใส่อยู่
โดย
อ๋อติดต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องน้ำก็ยังใส่ได้อยู่ใส่ดีอยู่ว่าซั่นซะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ก็ดีคือกันพี่น้องเนาะชีวิตของเราจังที่ได้ก้าวหน้า ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย ที่ได้ก้าวหน้าไปไกล เก็บเก็บคันหม้อน้อยหม้อหยังโตมันบ่บ่บ่เพเจ้าก็เก็บแล้วก็ล้างไว้เด้อเจ้าบ่มีวางไว้เจ้าก็เอาไว้อยู่ห้องน้ำเทื่อยามอันเฮาอยากใช้เฮาเข้าไปเอา
โดย โดย
นี่นะห้องไว้ห้องน้ำมันกว้างอยู่เนาะ
โดย
พอเท่าบ่เฮ็ดไว้ห้องน้ำ
แม่น
ว่าง่ายเป็นมูลมรดกแล้ว
แม่น
ก็ว่าได้แม่นนั่นแหล้วค่อยจังอยากให้เจ้าอันเก็บกวาดเพื่อให้มันแปลนแล้วผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิได้เมตตาเฮา
แม่น
เพิ่นสิได้เมตตาเฮาเวลาอันนั้นเนาะแต่กี้อันพากระจอกกระจานแต่ก็ย้อนพอเฒ่าได้เพิ่นได้มาเนาะ
แม่น
แต่คราวตะกี้นะโอ้เด้อไผนะ
มาแต่นา
โอ้ทางนาเพิ่น
แม่น
นาเพิ่นว่าไงคนไปนาหลายทางนี้
แม่น
โอ้แต่เขาบ่เฒ่าอยู่นี่เต็มเบิดละปลูกเนาะแถวนี้
แม่น
ก็มีหัวเด้เออติดต่อพี่น้องเลยเนาะแบบว่าสมมุติว่ามีเงินมีคำนี่ได้เงินพอเฒ่ามาสมมุติเนาะสิแทกดินพร้อมบ่
โดย
เจ้านะ
โดย
สิแทกดินแย่งออกจากเอื้อยบัดนี้
แม่น
ว่าชื่อแล้วเนาะ
แม่น
เป็นชื่อเจ้าบ่เพิ่นว่านะ
ชื่อน้องอ้อยและใช้ชื่ออ้อยอะ
จะชื่อเจ้าแล้วมันอย่างใดเนาะแต่ชื่อเพิ่นบ่ได้ดอกเพิ่นยังบ่ฮอดสิบแปด
แม่น แม่น
อืมแต่ชื่อเจ้าก็ได้เจ้าเป็นแม่
แม่น
ว่าซั่นซะโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเก็บเก็บให้หมดเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
เก็บให้เบิดอันขยะขยะแถวนี้เก็บละกองไว้ตัวใดพอจูดเฮาก็จูด
โดย
แบบให้มันสะอาดตาว่าซั่นซะเจ้าแตงอ่อนเลย
โดย
ในเมื่ออันเฮานั่นล่ะเด้เฮาอันได้บ่มีผัวแล้วเฮาต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองบัดนี้
โดย
ชีวิตเจ้ามั่งลงได้อยู่บ่นี่อันนี้นะ
ได้
ฮะใครบ่ได้แล้วให้เขามามั่งมั่งได้อยู่เนาะแก้เชือกแล้วก็จมลงจมลงเจ้าก็เลี้ยนไว้เลี้ยนไว้บองไว้แถวใดแถวหนึ่งบัดเจ้าสิเฮ็ดนานพักเจ้าก็บั้นเป็นบั้นเป็นบั้นแล้วก็พัง
โดย โดย
เอาแยงหอบ
แม่น
เป็นอยู่บ่
เป็น
เออดีดีดีปลูกผักก็เหลือกินก็ขายสมมุติว่าข่อยเข้ามาข่อยอยากซื้อน้ำเจ้าข่อยก็ซื้อแบบนี้นะ
โดย
นั่นก็จะเป็นการดีได้เอาชื่อข่อยชื่อนั้นเจ้าอ๋อติดต่อเห็นแน่ไอ้บอส เจ้าเห็นแน่ฮะมานั่งนั่งอยู่บนเจ้านั่งนี่เจ้าแต่ก่อนเจ้าเห็นแน่ก่อนเฮ็ดได้จังลืมเนาะดีได้เจ้ายังไม่ได้ออกมาฉันแล้วได้เข้าไปอีกฮะ
สบายดีนะ
อ่าตัวฮะบ่ดิถ่ายถ่ายแต่งอนจักหน่อยก่อนอืมพี่น้องอย่าลืมขาเกาะให้บัดออกมาไปรีดแล้วบ่แถวอ้อย
แม่น
โอ้สาวอ้อยเพิ่นไปดินแล้วพี่น้องเอ้ยสาวอ้อยเพิ่นไปลิ้นสาวอ้อยเพิ่นโดยโดยโดยอันนั้นบ่เจ้าอันกินข้าวกับอันตำหุ่งบ่
โดย
โอ้ตัวกินฮอตข้าวกับตำหุ่งพี่น้องเอ้ยบาดนี้ข้าวกับตำหุ่งนี่ก็อันนั้นเติบได้นี่พี่น้องเอ้ยกันดานเติบได้นี่แล้วอันนั้นเด้แม่มาอยู่บ่มื้อนี้
มา
มายีจอบอยู่
แม่น
เออดีดีเอ็มพีสามนะของเพิ่นบ่หรือของเจ้าเอาอย่าตัวข่อยได้
ของเพิ่น
นางอ้อยอยากได้แล้วเพิ่นให้เอามาพังบ่
แม่น
โอ้เพิ่นชื่อว่าไงเพิ่นชื่อไปหยังนะไปพังนะบ่
ชื่อว่าสิให้หลานอยากได้หลานเงินหลานเองอะแล้วไปเกี่ยวข้าวอยากได้อันนี้ซื้อให้
เออคือชื่ออันใหญ่เลยจ้ะ
บัดหลานผู้นี้อยากพังบัดให้หลานซะ
อืม
พัง หลานผู้น้อยนี่อยากพัง
พังแบบไหนนะมันมีแมมบ่
บ่มีเหรอเชื่อมใช้โทรศัพท์เพิ่น
เออถึงเราจะชอบแบบพัง
แม่น
คือถงเนาะ
แม่น
รูปมันคือถงพี่น้องลายๆคือถงสองแสนป่ายวัติ
แม่น
เออดังคักอยู่ได้เนาะ
แม่น
อืมเจ้าพังเพลงบ่กินนี่เพิ่งปล่อยเข้ามา
แม่นฟังเพลง
เจ้าเจ้าก็มักม่วนพอแหงเนาะ
อยู่งอดแงไปฟัง
อืม
อยู่ผู้เดียวอยู่แบบนี้เลยฟัง
อยู่งอนเงี้ยๆถ้าพอพอพังว่าซั่นซะเอาบัดอยากพังเนาะ
แม่น แม่น
งอนเงี้ยๆเด้คันบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวก็เหงาไว้นี่แหละเจ้าก็เนาะ
แม่น
บ่ได้เก็บขี้เหงื่อขี้หยังเนี่ยบ่ได้เกี่ยวข้าวก็ได้เออโดยโดยพี่น้องเอ้ยชีวิตของของเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตเนาะ
อืม
อืม คนเฮา บ่ธรรมดานะ เอฟ ซี กับบางคนก็ว่าเราขี้คร้านพี่น้องเนาะซำนี้บ่ดูดอกเพิ่นว่าเนาะ ถ้ายังบ่ดูซำนี้เบานี่ก็ว่าจักสิ
แม่น
คิดดูซำใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ายังบ่ดูซำนี้ก็จักดูบ่ดูซำใดแล้วพี่น้องเอ้ย คนเฮา อืม จักสิเดินต่อด้านใดเนาะสาวแตงอ่อนเนาะ
แม่น
เห็นบ่สาวสาวเบนแล้วกลายไปกลายมาอยู่บ่
เห็นอยู่
แล้วแบกเข่าบ่คืนนี่
คืนนี้มันมืด
บ่เห็นมันมืดเนาะ
แม่น
ก็ว่าแบกเข่ากลางคืนหัวเรา แบกเข่ากลางคืน อันทางด้าน ทั้งทางอันนั้นน่ะนะแบบ ลูกเคยแม่ตู้ซอนะเป็น เป็นลูกเป็นลูกของลุงลำดอนบ่
ลูกเคยไม่ตู้ชอฮะ
หรือลูก เอ้ยแม่ตู้แมน
ลานเล้าบ่แม่นลูกเคย
ฮะ
ลานเล้าผู้น่ะ
น้องเท่าจ้อยไหน
น้อง
อ้ายเท่าจ้อยนะ
แม่นลานแม่ตู้ชอแหละ มันลูกตาน้ำร้อนนั่นน่ะล่ะ กินเหล้าคือกันนั่นน่ะ
อ๋อ
ลูก ตาน้ำร้อนน่ะ
อืมอืม กินเหล้าคือกันบ่
แม่น
ลูกแล้วได้
แม่น
เออ มักกินเหล้าเนาะ
แม่น
ตรงน้ำดอนก็กินเหล้าแล้วเราจังลมเนาะ
แม่น ตู้ชอก็บ่ได้อยู่บ่ได้เช้าแต่คันกินเหล้ามาก็คืนแล้วก็ปบเลยทำปลี
อืม ลูกชายเราบ่รู้ว่าลูกสาวลูกชายหรือลูกเขย
หลานนะหลานชายนี่แหละ
หลาน หลานไปได้จ้ะ
เขาเอิ้นป้าป้าได้แล้วเอิ้นมาตู้ชอก็เอิ้นป้า
อ๋อ หลานไปได้วะพี่น้อง งงอยู่ได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแม่เนาะอ้ายอ้าย อ้ายเท่าจ้อยพ่อเดียวกันแม่นบ่
แม่น
งงเลยแสดงว่าเป็นพี่น้องกันเบิดเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้
แม่นพี่น้องกันเบิด
อืม พี่น้องกันเบิดทั้งอัน น้องเบนน้องเบนนี่พี่น้องกันเบิด
แม่น เราก็ไปป่าได้พอตายตันรอนตายเราก็มา
ไป
ลานมาตู้จอนะ
อ้ายนั่นนะวะ
แม่น เราไปป่าได้พอพอตายเราก็มา
โอ้ โอ้ยโอ้ย ชีวิตคนก็ทำนี่ละเจ้าก็ยังดีว่าได้มีเรือนเป็นของตัวเองเนาะ
อืม แม่น
ข้าวน้ำชามปลากระสองปากคือสาวเบนเราก็ลำบากให้ก็ลำบากคือกัน
แม่น
แต่ว่าสาวเบนนี่เราสิมักอัน ไปลิ้นลิ้นกว่าเจ้าเนาะ
แม่นลิ้นนะคะ
อืม
คันว่าพื้นเฮาเท่าได้ผัวเลย
เออ
มา
อืม เจ้า กำลังได้สองผัวเจ้าเนาะ
แม่น
อืมเดี๋ยวนี้กับผัวเก่าเจ้านี่บ่ได้เคยมาใกล้มาลอยบ่
แม่นไม่ได้เคยมาจักเทื่อ
หืม
ไม่ได้เคยมาจักเทื่อ
บ่ได้เคยได้ลูกนำกันกับเพื่อนมันบ่
แม่น
อ๋อ ดีดีดี คนเฮาเนาะมันสิ คิดแล้วสิเอาลูกโลดเนาะ
แม่น
บ่ได้ได้บัดนี้สาวแตงอ่อนเด้อ
แม่น
มันจะคิดแล้วสิเอาลูกเราบ่ได้เด้อ สมมุติว่าเจ้ามีผัวอีกเจ้าสิเอาบ่ลูก
บ่เอาแล้ว ก่อน
พอแล้วติ
แม่น
เลี้ยงผู้นี้ใหญ่ก่อนบ่
โดย
อ๋อ โดยโดยโดย ผ้าอันบัดผ้าหยังนี่เจ้าก็พับไว้เด้อ
แม่น
เจ้าพับไว้ เพราะว่ามันบ่มีของไว้ได้คันบ่พับเนาะ
แม่น
โอ้แต่เจ้าพี่น้องเลย สาวแตงอ่อนแล้วก็สู้ชีวิตอลีได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ ถือว่าเจ้าทำดีกว่าเก่าเจ้าคือคอยว่าแล้วไปยืมพ่อยเขามากวาดเด้อกระลางนี่เด้อกวาดแล้วก็ฮุบไปทิ่มพวกขี้ถ่านขี้หยังฮุบไปทิ่มในในวังตุกลุกตุกลิกนะให้มันอันนั้น
แม่น แม่น
แล้วผู้ใหญ่เพิ่นก็สิเห็นความดีเองดอก
โดย
คันคนขี้คร้านน่ะเพิ่นบ่อยากช่วย ก็แน่นอนนะ
โดย
เขาต้องเป็นคนดุเพิ่นจั่งช่วยนะ
โดย
คือท่านหมอนะ เอฟ ซี มีแต่ด่าเราเดี๋ยวนี้ ลงยามใดด่าเรายามน่ะ
แม่น
แต่เราขี้คร้านเราบ่ไปเกี่ยวกับรับจ้างว่ะ
โดยไม่ได้ไปใช้ไม่ได้ไปใช้
บ่ไปไสบ่นี่
ว่าตัวนั้นก็ อ๋อจะเลิกเมียแล้ว
ก็จะเรื่องเมียแล้ว
แม่น
อืม เจ้าบ่ไปใส่อีหลี
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเราก็บ่ไป
เพิ่นไปบึกๆเนาะ
แม่น
แต่ว่าเราแบบคนบ่อยากไปใส่นะ ไปสิอยากซอยแล้วคนเราบ่อยากไปใส่
ซอยก็บ่เป็นดอกแล้วค่ะคันใดยังเราขาย
เอ้า เรามาขายบ่
แม่น เขา โมยังเขาประตูเขามาให้เขาเป็นชอบ เราก็ไปขายไปเขาเขาไปกินน้ำลูกน้ำหลานเขาก็เว้า
บ่ว่าดอกข้าวก็สิขาย
ขายแหละ
ขนาดนั้นบ่สาวแตงอ่อนเลย
แม่น ใครก็เว้าลูกหลานเขาก็ยังเว้า ข้าวเต็งว่าไปขายยังไปกินข้าวน้ำลูกหลานยังมาวิทน้ำลูกหลาน
แสดงว่าไผก็สั่งเราได้นี่
แม่น ใครก็บ่อยากเว้า
อืม
คือเขาเว่าแล้วคันเราเจ็บเป็นมากอะนั่งเบิ่งแต่ตานี่แหละปัวก็บ่ปัวเขาว่า เงินคำก็ได้ก็บ่ได้ให้ลูกให้หลาน
อืมอืมอืม
ที่มีไฟหลินนำเรามีแต่ผู้เดียวเราหั่นแหละอยู่นะ
ชีวิต
บ่มีไฟอยู่นำเราดอก
แสดงว่าบ่ได้มีไผอยากดิ้นนำลาวบ่หมู่เราก็ได้
แม่น แม่น
บ่แม่นบ่ว่าย้อนเราทุกข์นะ ย้อนเราค้านบ่
ย้อนเราค้านย้อนเราไปใช้เว้าแต่เรื่องเมีย
อ่า
มีว่ามีแต่ว่าเมียมีชู้มีแนวนั้นแนวนี้นะ
มักเว้าขวัญหมู่ว่าซั่นจ้ะ
แม่น
มักเว้าขวัญเมียแล้วเมียทนบ่ได้
แม่น ถ้าได้เทื่ออะไรตัวนี้คืนมาขอคืนแบบเมียให้คืนมันในเขาเมื่อยเขา
อืม
อย่างไร ขอคืนเทียมใดเขาก็บ่คืนเขาว่าอยู่
เอาแล้ว
เมื่อยอดเลยเขาว่า
ขอคืนทำใดเมียก็บ่คืน
แม่น ไปเท่าใดเทื่อ
อืม ไปแต่ละเทื่อบ่คืน
แม่น
โดยโดยพี่น้องเอ้ย ชีวิตซำนี้แหละถ้าแต่งอนเลยเนาะ
แม่น
อยู่กับลูกดีกว่าไปเถอะเนาะ
แม่น
ว่าพื้นทันหมอหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้ไผใกล้ลุงแหล่บ่
แม่น
อ๋อใกล้พ่อเฒ่าแหล่พี่น้องเอ้ย ใกล้พ่อเฒ่าแหล่เนาะ ฮ่า
คันก็ว่าสมมุติว่าบ้านนี้เขาบ่าวดอกเขาเห็นเขาคืนจักแล้วบ้านอื่น
คันบ้านอื่นน่ะบ่จักเนาะ
แม่นเขายังบ่เห็น
บ้านนี้เขาน่าจะอิ่มบ่เจ้าวะ
แม่น
ปัดเด้อ อืม บ้านนี้เขาน่าสิอิ่มแล้ววะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย นางอ้อยไปนำบ่โดครับ
เด้ถือ ว่าให้เพิ่นถืออย่าเพิ่นเฮ็ดตกน้ำ
อืมดีดีดีสาวแตงอ่อนเลย เออเอาโอเคสาวแตงอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิไปเบิ่งเขาสีเข้ากันเด้อคันแล้วแล้วค่อยจังสิเอามาให้เด้อ
โดย โดย
ค่อยสิแชทมาก่อนค่อยสิแชทตามเจ้ายันเจ้าไปลิ้นเด้อ
โดย
โอเคสบายดีขอบใจหลายๆสาวแตงอ่อนมีแต่ว่าเก็บขยะเจ้าหั่นละต่อไป
สบายดี โดย
ให้มันเกลี้ยงมันกว้าง เอฟ ซี จังสิได้หักแพงแล้วจุ่มข่อยกะเข้ามากะหักแพงย่อนหักแพงอีตนเจ้าเอาแล้ว เข้ามาดูก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย